สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบ นำรายงาน เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบครับ 15 มิถุนายน 2563 ครับ เงินผู้สูงอายุ ที่เคยได้ 100 บาทกับ 50 บาทนะครับ 15 มิถุนายนเงินยังไม่เข้านะครับ ผู้ที่สนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรถามได้ที่ 02 109 2345 โทรในวัน จันทร์ถึงศุกร์ เวลา 08.30 น. ถึง 17:30 น.นะครับ ถ้าโทรวันหยุดไม่มีคนรับสายนะครับ แต่ถ้าโทรวันหยุดหรือนอกเวลาราชการหรือเวลาอื่นๆก็สามารถโทรได้ แต่ไม่ได้สามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ โทรเช็คยอดโทร เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในระบบอัตโนมัติได้ แต่ถ้าอยากจะโทรและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ต้องโทรในเวลา 08.30 น. ถึง 17.30 น.นะครับ เงินผู้สูงอายุ 50 บาทกับ 100 บาทนี้นะครับ เคยเข้าครั้งล่าสุดเมื่อ 8 พฤษภาคม 2563 ครับ เป็นเงินของเดือนเมษายนนะครับ ส่วนของเดือนพฤษภา100 บาทกับ 50 บาทนั้นยังไม่ได้ และของเดือนมิถุนา100 บาทกับ 50 บาทก็ยังไม่ได้ ก็คอยติดตามต่อกันต่อไปว่าเงินจะเข้าวันไหนกันแน่นะครับ เมื่อเงินเข้าวันไหนจะรายงานให้ทราบครับ เงินนี้ไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้ว่าจะเข้าวันที่เท่าไหร่ นะครับ เมื่อเงินเข้าแล้วเท่านั้นจึงจะบอกได้นะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเงินเข้าวันไหน รอฟังจากช่องนี้รอชมคลิปช่องนี้ครับ เงินเข้าวันไหนจะรายงานให้ทราบทันทีครับ ในวันที่เงินเข้า สวัสดีครับ